สวัสดีครับ ช่องนุดาพาจ๊วดนะครับมาชมโก๋นันต่อลูกพ่วงนะครับไม่มีลำโพงนะครับ จะฝีมือหรือเปล่านะครับ สายตาจะได้หรือเปล่าครับสายตา จุดจ้องอยู่จดจ้องอยู่ ชึบ ได้ไหม ไม่ได้ครับไม่ได้ครับมาซ้ายหน่อยมาซ้ายหน่อยเดินหน้าไป เดินขวาเดินหน้าเดินหน้าเราเอาขวาไปไหน เดินหน้าเราหักขวาไปไหน พอขึ้นแล้ว ไม่ได้นะครับต้องมีคนบอกนะครับตัวนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เดินหน้านิดนึงเดินหน้านิดนึง เดินหน้าไปนิดนึงถอยถอยถอย ถอยถอย ถอยอีกถอยอีก โอเคนะครับโอ้โหต้องให้ผมปวดเอวนะครับถึงจะเข้า ขยับเลยยกเลย ต้องให้ปวดเอวนะครับโอ้โหโก๋นันไม่ได้นะครับแบบนี้ ไม่ได้นะครับแบบนี้ไม่ไม่ได้นะครับต้องให้ปวดเอวนะครับโอ้ตายแล้ว ต้องให้ปวดเอวนะครับโก๋นัน แล้วติดต่อ ติดต่อได้นะครับนี่ยังโสดนะครับนี่ถือว่าโสดหรือเปล่าครับช่วงนี้ อ๋อช่วงนี้โสดนะครับช่วงนี้โก๋นันเขาบอกว่าโสดนะครับสาวๆคนไหนอยาก จะนั่งรถพ่วงกับโก๋นันก็ สะกิดมาทาง ช่องทางไหนท่านนั้นทางเฟซบุ๊กหรือเปล่า ช่องทางการติดต่อนะ ทาง เฟซบุ๊ก นะครับทาง เฟซบุ๊ก โกโก๋นันนะครับทาง เฟซบุ๊ก ติดต่อได้นะครับโก๋นันก็ยังโสดอยู่ครับ สาวคนไหนสนใจก็สะกิดได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ